โอ้โหอันนี้ผมกำลังพยายามดูอยู่นะครับว่า มันคือคำอะไรนะมันยากจังเลยอ่ะเนาะ ยากนะยากนะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันใน Facebook ดีกว่านะครับว่า แฟนๆเนี่ยเขียนตอบเข้ามาว่าอะไรกันบ้างครับ ไหนดูสิ อะไรเนี่ย โปรดสงสารหัวใจที่ทนเหงาไม่ค่อยได้อันนี้มันตอบตรงเป็นนะ คนปวดขี้ <laughs> ที่ชอบนะฮะ หัวใจฉันคนโดนเดี๋ยวนะโปรดสงสารคนโดนรถชน คนที่แก้บนอ่ะหัวใจที่ทนคนที่ซวยทำไมเข้ากันยังไงเนี่ยนะฮะไหนนะขึ้นไปอีกเร็วหน่อยเร็วหน่อยสิพี่โอ้เร็ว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 ขึ้นหน่อย หัวใจที่ทนพร่าหัวใจที่ทนพี่รุจที่เกี่ยวอะไรครับพี่ โปรดสงสารพี่รุจทนเหงาไม่ค่อยได้โอ้โห เข้าใจแล้วหมูน้อยหน้าย่นนี่คืออะไรครับ หัวใจที่ทนมันก็ตอบถูกกันเยอะนะ นะ อะไรวะเว้ย อะไรวะไม่รู้โว้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผม หัวใจที่ คนที่ถูก มะทิ้งนะฮะ เขียนมาม้ามาทำไมนะฮะ ผมไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะหัวอะไรเนี่ย หัวจนที่ไทยคืออะไรอ่ะ อ๋อโอ้ยสุดยอดนะฮะสุดยอดสุดยอดนะฮะหัวใจที่ทนนั่นเองนะครับโอเค นะฮะอ่ะ ไปดูเฉลยกันดีกว่าครับผมว่าใครถูกบ้าง หัวใจที่ทนนั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเกมนี้นะเราไม่มีรางวัลให้นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าเมื่อรางวัลไม่มีก็ไม่ต้องแข่งกันนะครับอยากให้ทุกคนได้เสนอ แนวคิดนะครับอะไรแปลกๆใหม่ๆนะครับว่าคนไทยเนี่ยนะ create คำประหลาดๆได้เยอะนะฮะแล้วก็สามารถที่จะมีอะไรประหลาดๆได้แต่กี้นี่มีอะไรนะ คนปวดขี้ ก็โอเคนะฮะแต่ว่าอาจจะติดเลทไปนิดนึงนะฮะเราอาจจะ ถ้าหากว่าอนาคตเนี่ยเราอาจจะพูดออกอากาศไม่ได้นะครับพี่รู้เป็นคนที่สุภาพด้วยพูดจาแบบนี้ไม่ได้จริงๆนะครับแล้วมีอะไรอีกนะ มี หมูน้อยหน้าย่นนี่เกี่ยวอะไรอ่ะ แต่ว่าไอ้คนที่เขียนว่าพี่รุจเนี่ยนะฮะ อะไรนะ โปรดสงสารพี่รุจทนเหงาไม่ค่อยได้โอ้ยชีวิต มันถูกตอกย้ำไงไม่รู้ว่า แย่จังอ่ะโอเคนะครับถือว่าสนุกสนานกันนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เล่นเกมเข้ามาละกันนะครับเดี๋ยวเราไปดู MV เพลงนี้ครับต้องบอกว่าเป็นเพลงที่ตัดบทเลยนะความรู้สึกนะครับเพราะว่าตะกี้นี้เราฟังเพลงสนุกๆของไอซ์รันยูมาแล้วนะครับอีกหนึ่งเพลงเพลงนี้ครับเป็นเพลงเศร้าๆนะครับจากน้องน้ำชาครับกับเพลงที่ชื่อว่าไม่ได้หมดรักแต่หมดแรงครับผมไปฟัง